สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสรสตอรี่ เอฟ ซี ที พี นะคะ ภัทรสรสตอรี่เป็น เอฟ ซี ที พี สายสีเขียวนะคะ ก็มาพบกับเพื่อนๆทุกวัน เช้าสายบ่ายเย็นอย่างเงี้ย ก็เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ก็อยู่ที่นี่ตรงนี้นะคะ ก็มาชมกับบรรยากาศสวยๆนะคะ แล้วก็ชมวิวสวยๆ บรรยากาศดีๆ มาดูต้นไม้ใบหญ้าไม่มีอะไรมากมายก็ดูต้นไม้นะคะ ต้นไม้ที่เรามองไปแล้วมัน มันมีความชุ่มชื้น มีความ เขียวขจีนะคะ เราก็อยากจะมองใช่ไหม ก็พาเพื่อนๆมามองตรงนี้แหละนะคะ ก็มาทักทายพูดคุยกันนะคะ ก็ หวังว่าจะได้รับกำลังแรงใจเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิมกับที่ผ่านมานะคะ เราก็จะไม่คุย ไม่คุยเรื่องประเด็น ไม่คุยเรื่อง อะไรทั้งสิ้น จมอยู่คนเดียวนะคะ เราก็จมอยู่คนเดียวกลาง อันนี้แหละ อยู่ตาม ระเบียงแก้ว เขาเรียกระเบียงแก้วนะตรงนี้นะ จมอยู่ที่ระเบียงแก้วคนเดียว อยู่บ้านตั้งแต่เช้ามายังไม่ได้คุยอะไรกับใครเลยนะคะ แต่พอมานั่งหน้าจอโทรศัพท์กลับเป็นคุยได้เป็นวักเป็นเวร มันแปลกคนเหมือนกันเนาะ เป็นยูทูบป้า <laughs> พาน้องดอกเหมยมา ดอกเหมยเขาเบื่อ เขาอยู่บ้านนานแล้วเขาเบื่อ เขารอเราตั้งแต่เช้าดอกเหมย รอหลับแล้วตื่นแล้ว แม่ก็ยังไม่เสร็จงานสักที พอเสร็จงานก็เลยเดินออกมา เขาเห็นเราใส่หมวก เขารู้ทันทีเลยว่าแม่จะต้องไปไหนแล้วอย่างเงี้ย ก็เลย มาเกาะแขนเกาะขาแล้วให้อุ้มนะคะ น้องดอกเหมยก็จะเป็นแบบนี้ เขาจะให้เราอุ้มทุกวัน อุ้มเพื่อ ถ้าเวลาเขาอยากเที่ยวเนี่ยเขาจะให้เราอุ้ม อุ้มแล้วก็พาออกบ้านนิ่งเงียบเลย ก็เลยพาน้องมาที่นี่ทุกวันที่ระเบียงแก้ว ตรงนี้ไม่มีใครพักไม่มีใครอยู่ เป็น เป็นร้านกาแฟเก่า แต่ก็อยู่ทุกวันเนี่ย ครูพัฒน์เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ทุกวัน มาก็มานั่งตรงนี้สบาย ไม่ร้อนยุงก็ไม่มีนะคะ ถ้า ถ้าถือว่าถ้าแดดไม่แรงนะอยู่ตรงนี้สบายเลย นอกจากว่าเออหน้าเดือนประมาณเดือนเมษาพฤษภาเนี่ยเอาร้อนอยู่ แต่ถ้าว่าเป็นปกติอยู่ตรงนี้ ยิ่งเป็นหน้าหนาวแล้วน่าอยู่มากเลยตรงนี้ หน้าหนาวนี่จะน่าอยู่ เพราะว่า มันจะมีแดดอุ่นๆเข้ามา พอเช้ามาทำกับข้าวเสร็จยกกับข้าวขึ้นมาตรงนี้เลยครูพัฒน์นะ ยกกับข้าวขึ้นมาตรงนี้ก็มากินตรงนี้ กินตรงนี้ก็แล้วก็เล่นอยู่แถวนี้แหละนะคะ ไม่ไปไหน เวลาเราเบื่อๆเรานี่เราเราก็กลับบ้าน กลับไปบ้านนู้นก็ไป ทำความสะอาดถูบ้านกวาดบ้านเสร็จแล้ว มาอีกนะ มาอีกทั้งวันแหละนะคะ อยู่ตรงนี้ เพราะตรงนี้มันมัน มันเงียบ ไม่มีเสียงอะไรตอนนี้อยู่หน้าอยู่ที่ที่หน้าบ้านที่อยู่ตรงนู้นนะที่บ้านที่บ้านครูพัฒนะ เขาเปิดเพลงเสียงดังมากเลยแหละ เปิดเพลงเดียวเนี่ยเดี๋ยวร้องให้ฟังนะเพลงนะเพลงที่เขาเปิดนะ ป่าเหนือเมื่อหน้า ดอกไม้บาน ลมฝนบนฟ้าผ่านฟ้ามองดังม่าน น้ำตา น้ำฝน หล่นจากฟากฟ้า ทั้งแอ่งเหมือนทั้งแกร่งเหมือนแอ่งน้ำตาไหลตกจากฟ้าจาก อะไร แล้วฟังนี่ฟังจากเขามาเมื่อกี้นี่เอง <laughs> เขากำลังเปิดอยู่เราก็ได้ยินเสียงเสียงยังกระหึ่มมาถึงที่นี่เลยนะ แต่ก็เพราะนะเพลงเก่าเพลงเก่าๆแล้วก็ชอบฟังอยู่เพราะว่า ถ้าเราไม่ได้ฟังเราก็ไม่นึกอยากจะฟังหรอกเวลาฟังแล้วมันก็ติดหูนะเพลงอะไรก็ช่างฟังแล้วมันก็จะเพราะไปของมันตามธรรมชาติของเพลงเนาะเพลงอะไรก็เพราะหมดแหละนะเพราะอยากร้อง ไม่ใช่ร้องเพลงเพราะนะเพราะอยากร้องเฉยๆครูพัฒน์ก็จะเป็นแบบนี้นะวันหนึ่งก็มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วก็ มามาคุยคุยอยู่คนเดียวตรงนี้เดี๋ยวเพื่อนๆเข้ามารับชม คลิปของครูพัฒน์ก็อย่าไปว่าครูพัฒน์ เป็นยูทูบบ้านนะ <laughs> ยูทูบบ้านจริงๆแหละเนาะ ไม่เป็นไร เราก็อยากจะเป็นยูทูบบ้า <laughs> ฝากทุกท่านมาชมคลิปนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณที่ทุกคนยังให้การติดตามและเข้ามารับชมคลิปให้ ถ้าคนที่ไม่เคยเห็นนะก็จะรู้ว่าที่นี่น่ะน่าอยู่มากๆเลย จริงนะบอกเลยว่าเป็นบ้านที่น่าอยู่มากๆบ้านครูพัฒน์นะถ้าใครที่รักความสงบความเงียบความที่เราจะอยู่แบบสันโดษจริงๆเนี่ยตรงนี้น่าอยู่มากแต่ถ้าคนที่ชอบเที่ยวชอบอะไรที่มันสนุกสนานเนี่ยอยู่ไม่ได้ อยู่ตรงนี้อยู่ไม่ได้เพราะว่ามันเงียบ แต่ถ้าเดินออกจากตรงนี้ไปสักประมาณ สัก สามสิบสี่สิบเมตรห้าสิบเมตรเราก็เจอความสนุกแล้วแต่ถ้ามาอยู่ตรงนี้ตรงระเบียงแก้วคือมันติดทุ่งเนาะมันติดทุ่งแล้วมันจะ มันจะมองไปทางไหนก็มีแต่ป่าเขามีแต่ต้นไม้ แล้วก็ สายตาเราก็ไม่ได้มองอะไรแล้วตรงนี้นะคะ เรื่อยเปื่อยไปวันๆนะคะเมาะๆแมะๆนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็ฝากทุกท่านช่วยกันสนับสนุนสินค้า เพราะว่า เอฟ ซี ภัทรสรเป็น เอฟ ซี ที พี นะครูพัฒนะเป็น เอฟ ซี ที พี สายสีเขียว เป็น เอฟ ซี ลุงช่างป้าสวนผักนะคะ ยังไงก็ขอฝากทุกท่านเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องมนโอมชาแนลป้าแตนชาแนลนะคะ แล้วก็ชมคลิปโดยที่ไม่ข้ามด่านนะคะ ไม่ข้ามตมเนาะไม่ข้ามด่านก็ ชมไปเลยนะคะ แล้วก็ ฝากสินค้าของ ที พี Skin Official นะคะ ไลน์ at ที พี Skin Official นะคะ สินค้าทุกอย่างสอบถามเพิ่มเติมไปที่ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะคะ ก็มีสินค้าตัวใหม่เข้ามาก็คือคอลลาเจนวิซีพลัสนะคะ ก็เป็นคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนที่เข้ามาใหม่ก็ ก็มาแรงแซงทางโค้งเลยแหละนะคะ ก็ใครสนใจก็ทักไปได้เลยที่ ไลน์ at ที พี Skin Official นะคะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ